เงินเงินที่จ่ายเมื่อไหร่จะคืนอ่ะไม่งั้นเป็นงี้แน่กระดูกหักนะ
เออรอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวขอดูก่อนว่าเงินจะเข้าหรือยังในธนาคารอ่ะ
คืนมาสามปีแล้วเว้ย
คิดเร็วๆนะ
ก่อนที่หัวเนี่ยจะจุ่มดิน
เออตอนนี้ยังไม่มีอ่ะ
อ้าวพูดงี้อ่ะ
เอา แล้วแล้วจะคืนวันไหนแล้วจะคืนวันไหนฮะ
สวย คือ ฮะ
น่าจะ เอ่ออาทิตย์หน้ามั้ง
อ๋ออาทิตย์หน้าเหรอ
ฮะ
เออหวังว่าจะอาทิตย์หน้าละกัน
ใช่
ถ้าอาทิตย์หน้าไม่จ่ายมีเรื่องแน่
โอเค
ยอดหนี้ทั้งหมดหนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นบาท
ฮะ
หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นบาท
คิดตก
ใช่
โห ดอกเบี้ยเยอะเกิน
ก็พวกเราเป็นหนี้นอกระบบอะทำไมวะ
ผมขอโทษครับพี่ผมผมผมจะไม่ทำแล้วครับพี่
กราบตีนนะถ้าไม่คืนวันต่อไปอะเดี๋ยวกระดูกหักแน่
เออ
แบบเนี้ยแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ปอก
<coughs>
ผมคืนแน่ ผมคืนแน่
อาทิตย์หน้าไม่จ่ายมึงเตรียมกระดูกหัก
ครับพี่
ฮัลโหล
ว่า
ครบอาทิตย์หนึ่งแล้วว่ะที่มันต้องคืนนี่ว่ะหนังมันอยู่ตรงนั้นอะไปกันเลยปะ
ไปเลยปะ
ปะ เงินที่ยืมอะเมื่อไหร่จะจ่าย
เออผมยังไม่มีเลยพี่
ทำไมไม่มี
ผมผมยังหาไม่ได้เลยพี่
แล้วทำไมหาไม่ได้อะทำไมไม่หางานทำวะฮะ เมื่อไหร่จะคืน
ผมไม่รู้จะทำงานอะไรพี่ ไม่มีงานอะไรให้ผมทำอ่ะพี่
ไปหาเก็บขยะไป วันเนี้ยเตรียมตัวนะกระดูกหักแน่ป่าไม่คืนนี่กูมึงเจอกู
ครับพี่ ผมจะพยายามหามาให้เร็วที่สุดครับพี่
ไม่เกินหนึ่งทุ่มนะเมื่อไหร่จะคืนเงินไม่เกินหนึ่งทุ่มนะเอ้ยมึงไปไหนมึงไปไหนเหี้ยดำ เฮ้ยไปไหนวะ เฮ้ยสมมึงจะหนีเหรอวะฮะ หนีเหรอ
ไอพี่ พี่ครับผมพี่
แล้ว
พี่ครับผม
ให้เวลาสิบชั่วโมงยังจะหนีอีกเหรอ
ไอ้ยพวกมึงอ่ะทำอะไรเด็กวะ
เอ้าเรื่องของกูอะทำไมอะ
อ้าวแล้วมึงไปทำน้องเขาทำไมอ่ะฮะ
ทำไมวะ มันยืมเงินกูไม่คืนไง
เท่าไหร่
หนึ่งล้านสองแสนบาท
โอ้
กับอีกห้าหมื่น
ขนาดนั้นเลยอ่ะกูขอไม่จ่ายนะแต่กูขอจ่ายด้วยส้นตีนกูได้ปะ
ใช่ มาดิ
มึงมาดิ
เออ เดี๋ยวจะได้รู้ว่าส้นตีนเป็นไง
มึงมามึงมา
เชี่ยถังขยะสวยจังเลยวะ
เอ้ย
พี่พี่พี่มีคนตีกัน
ฮะอะไร เฮ้ยจริงดิไหนพาพี่ไปดิ ลุงลุงแก่แล้วลุงแก่พาพาลุงไปหน่อยพาลุงไปหน่อยเร็วๆไหนอะนั่นเหรอ
พี่ตามผม เขาตีกันอยู่น่ะ
เฮ้ยพวกมึงไปเชี่ยกูว่าหยุดตีกันดีเดี๋ยวกูแจ้งตำรวจเลยเว้ย
จะทำไมวะเอ้ยหนีพวกพวกพวก
เฮ้ยเชี่ยหนีหนีไปเลยกูแจ้งตำรวจเลยเว้ยเฮ้ยกูหนีกูหนีแจ้งตำรวจเลยไม่ไปได้ไงวะ
หนีหนีหนี ไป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 
เฮ้ยน้องทำไมเออถึงได้แบบแจ้งพี่อะทำไมถึงบอกพี่อะ
เออพอดีว่าผมไปติดหนี้ไอ้พวกนั้นมาพี่แล้วพี่คนที่ใส่กางเกงสีชมพูอ่ะเขามาช่วยผมไว้อ่ะ
เหรอแล้วเองมีวิชาอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวป้องกันตัวอะไรอย่างเงี้ย พอมีใช่ปะ
พอ พอมีอยู่พี่
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวลุงจะให้ไปเจอกับลูกศิษย์ลุงนะแต่ตอนนี้เขาน่าจะยังไม่มา เข้าใจไหม
คีพี่
แล้วชื่ออะไรเนี่ยหนุ่ม
ชื่อเบลพี่
อ่านี่ลุงนะเว้ยแก่แล้วดูงอกเต็มหัวเลยเนี่ย เออ เออลูกศิษย์เออลุงลุงชื่ออุคังนะเว้ย โอเคเข้าใจโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ลุงจะพาไปเจอกับลูกศิษย์ลุงนะโอเคบ๊ายบาย
เคพี่
เจอกัน
พี่บ๊ายบายเจอกัน
ลุงเว้ยแก่งอกเต็มหัวเนี่ยเออ